โอ้วันนี้มาเที่ยวหัวรถไฟเหรอลูก
รถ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 ไฟ
โอ้มาเที่ยวหัวรถไฟนครราชสีมา หนูจะไปเที่ยวไหนลูก เที่ยวกรุงเทพเหรอ
ซื้อมือ
เหรอ จะไปกรุงเทพเหรอ โอ้โห ให้ดูดิ โอ้ถาม มาเที่ยวกันเลย รถไฟโบราณ รถไฟโบราณนครราชสีมาหนูมาเที่ยวกันนะลูก โอ้โห ไปเดินดูมุมนุ่นกันไหมลูก ดูที่รถหัวรถจักร หัวรถจักรเลยเนี่ย โอ้โหสถานีรถไฟนครราชสีมา มา มาทางนี้ลูก มาทางนี้มา เออมาทางนี้เร็ว มาทางนี้ เออ มาเที่ยวกัน เนี่ย ดูตรงนู้นดิ สวยไหม ให้เดินไปดูที่ลูก เดินไปที่ เดินไปแล้ว เดินไปดูแล้ว เดินไปดูที่สวยไหมลูก
หมาหมา
เออ มีหมาตัวเล็กด้วย โอ้
ไอจีจี ไอไอจีเลย
เหรอ
จี
โอ้ ลองเดินไปดูไหมลูก เดินไปใกล้ๆไหม พี่เขาเล่นกับหมาน่ะ มาเที่ยวของรถไฟรถไฟนครราชสีมาจ้า ไป ไปตรงนู้นไหมลูก สถานีไหม ไปสถานีไหม ไปสถานีรถไฟไหม ดูที่สถานีรถไฟเขาใหญ่หรือเปล่า เดินไปดูหน่อยที่ เดินไปที่สถานีรถไฟเขาใหญ่ไหมลูก สถานีรถไฟนครราชสีมา พาคุณหนูมาจะขึ้นรถไฟ อ้าว bye bye คนดูหน่อยลูก bye bye ขอบคุณคนดูด้วยทุจ้าด้วย ทุจ้าก่อนลูก ทุจ้าคนดูก่อนเร็ว เดี๋ยวไปซื้ออะไรกินกันเร็วทุจ้าเร็ว ทุจ้า